สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูยุอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะรายวิชาทัศนศิลป์ EP สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทัศนธาตุในสิ่งต่างๆและในงานทัศนศิลป์ จุดประสงค์การเรียนรู้ จำแนกทัศนธาตุของสิ่งต่างๆในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และในงานทัศนศิลป์ ทัศนธาตุ คือสิ่งที่เรารับรู้ด้วยการมองเห็นประกอบด้วย จุด เส้น สี รูปร่างรูปทรง แสงและเงา พื้นผิว และพื้นที่ว่าง เส้น ลาย เกิดจากจุดหลายๆจุดมาลากต่อๆกัน ประกอบไปด้วยเส้นพื้นฐาน เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียงหรือทแยง เส้นโค้ง และเส้นหยักหรือซิกแซก สี color สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานศิลปะ สีแต่ละสีให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับสีที่เราพบเห็นในธรรมชาติ เช่นสีของท้องฟ้า สีของดอกไม้ ผลไม้ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น สีสำหรับทาอาคารบ้านเรือน รูปร่างรูปทรง รูปร่าง เชฟ มีลักษณะเป็นสองมิติ คือมีความกว้าง ความยาว เช่น รูปร่างเรขาคณิต สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม รูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ พืช และรูปร่างอิสระ ใบไม้ ก้อนเมฆ รูปทรง ฟอร์ม มีลักษณะเป็นสามมิติ คือมีความกว้าง ความยาว ความหนา หรือความลึก เช่น รูปทรงเรขาคณิต สี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกระบอก ทรงกลม พีระมิด กรวย รูปทรงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ พืช และรูปทรงอิสระ ก้อนหิน ดิน หยดน้ำ ก้อนเมฆ และเปลวไฟ พื้นผิว texture ลักษณะของส่วนนอกสุดของวัตถุที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ เช่น ผิวมัน ด้าน หยาบ ละเอียด ขรุขระ ในทัศนศิลป์จะมีพื้นผิวแตกต่างกัน ทำให้เกิดความรู้สึกสนุก ตื่นเต้น และมีชีวิตชีวา ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ ภาพแรกจะเป็นการสร้างสรรค์งาน โดยใช้จุดหลายๆร้อยจุด หลายๆพันจุด ภาพที่สองเป็นการใช้เส้นต่างๆ ส่วนภาพที่สาม ใช้เส้นก้นหอย ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ภาพแรกเป็นการใช้เส้นต่างๆ โดยใช้สีไม้หรือสีเมจิกก็ได้ ส่วนภาพที่สองเป็นการใช้วงกลม เส้น แล้วก็สี อ่า ส่วนภาพที่สามเป็นลักษณะพื้นผิว ทำให้เกิดลวดลาย กิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนวาดภาพต่อเติมคำตอบองค์ประกอบของทัศนธาตุให้สมบูรณ์ พร้อมทั้งระบายสีตกแต่งให้สวยงาม นักเรียนจะเห็นว่าองค์ประกอบทัศนธาตุที่นักเรียนควรรู้จัก มีทั้งเส้น สี รูปร่าง รูปทรง และพื้นผิว ถ้าเป็นเส้น ให้นักเรียนขีด เหมือนกับตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเส้นตรงแนวตั้งก็ขีดลาก เป็นแนวดิ่ง เส้นโค้งแนวคลื่น ลักษณะเส้นโค้งแนวคลื่นเป็นแบบไหน มันจะเหมือนกับคลื่นไหมคะ อ่า ต่อไปตัวอย่างของสี คุณครูระบายสีแดง อ่า ถ้าเป็นสีเหลือง นักเรียนก็ระบายสีเหลือง รูปร่าง รูปร่างสามเหลี่ยมมีลักษณะแบบไหน เราก็วาดลงไป ต่อไปรูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลม รูปทรง ลักษณะรูปทรงจะมีความหนาหรือความลึกเพิ่มเข้ามา อ่า ลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นแบบไหน มันจะเหมือนกล่องไหม รูปพีระมิด รูปทรงกลม ต่อไปเป็นพื้นผิว พื้นผิวหยาบ นักเรียนคิดว่าอะไรมีลักษณะเป็นพื้นผิวหยาบ เราก็วาดสิ่งนั้นลงไป ถ้าเป็นผิวเรียบ อะไรบ้างล่ะที่เป็นผิวเรียบ อ่ะ เราก็วาดลงไป อาจจะเป็นของใช้ผลไม้ หรือของเล่นก็ได้ ส่วนผิวแหลมคม อ่า พื้นผิวแหลมคม เราจะวาดอะไรดีล่ะ ที่มีลักษณะเป็นแหลมคม นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมด้วยนะคะ ให้ทำลงในกระดาษหรือสมุดวาดรูปก็ได้ค่ะ สรุปบทเรียนวันนี้ ทัศนธาตุคือสิ่งที่เรารับรู้ด้วยการมองเห็น ประกอบด้วย จุด เส้น สี รูปร่างรูปทรง แสงเงา พื้นผิว และพื้นที่ว่าง ในงานทัศนศิลป์เป็นการนำส่วนประกอบเหล่านี้มาจัดวาง ให้เกิดความสวยงาม แปลกตา และมีชีวิตชีวา วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครูยุอีกแล้วนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะรายวิชาทัศนศิลป์ EP สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทัศนธาตุในสิ่งต่างๆ และในงานทัศนศิลป์ จุดประสงค์การเรียนรู้ จำแนกทัศนธาตุของสิ่งต่างๆ ในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และในงานทัศนศิลป์ ทัศนธาตุ คือสิ่งที่เรารับรู้ด้วยการมองเห็นประกอบด้วย จุด เส้น สี รูปร่างรูปทรง แสงและเงา พื้นผิว และพื้นที่ว่าง เส้น ลาย เกิดจากจุดหลายๆจุดมาลากต่อๆกัน ประกอบไปด้วยเส้นพื้นฐาน เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียงหรือทแยง เส้นโค้ง และเส้นหยักหรือซิกแซก สี Color สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานศิลปะ สีแต่ละสีให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับสีที่เราพบเห็นในธรรมชาติ เช่นสีของท้องฟ้า สีของดอกไม้ ผลไม้ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น สีสำหรับทาอาคารบ้านเรือน รูปร่างรูปทรง รูปร่าง เชฟ มีลักษณะเป็นสองมิติ คือมีความกว้าง ความยาว เช่น รูปร่างเรขาคณิต สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม รูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ พืช และรูปร่างอิสระ ใบไม้ ก้อนเมฆ รูปทรง ฟอร์ม มีลักษณะเป็นสามมิติ คือมีความกว้าง ความยาว ความหนา หรือความลึก เช่น รูปทรงเรขาคณิต สี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกระบอก ทรงกลม พีระมิด กรวย รูปทรงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติ เช่น คน สัตว์ พืช และรูปทรงอิสระ ก้อนหิน ดิน หยดน้ำ ก้อนเมฆ และเปลวไฟ พื้นผิว texture ลักษณะของส่วนนอกสุดของวัตถุที่เรามองเห็นและสัมผัสได้ เช่น ผิวมัน ด้าน หยาบ ละเอียด ขรุขระ ในทัศนศิลป์จะมีพื้นผิวแตกต่างกัน ทำให้เกิดความรู้สึกสนุก ตื่นเต้น และมีชีวิตชีวา ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ ภาพแรกจะเป็นการสร้างสรรค์งานโดยใช้จุดหลายๆร้อยจุด หลายๆพันจุด ภาพที่สองเป็นการใช้เส้นต่างๆ ส่วนภาพที่สามใช้เส้นก้นหอย ทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ภาพแรกเป็นการใช้เส้นต่างๆ โดยใช้สีไม้หรือสีเมจิกก็ได้ ส่วนภาพที่สองเป็นการใช้วงกลม เส้น แล้วก็สี อ่า ส่วนภาพที่สามเป็นลักษณะพื้นผิว ทำให้เกิดลวดลาย กิจกรรมวันนี้ให้นักเรียนวาดภาพต่อเติมคำตอบองค์ประกอบของทัศนธาตุให้สมบูรณ์ พร้อมทั้งระบายสีตกแต่งให้สวยงาม นักเรียนจะเห็นว่าองค์ประกอบทัศนธาตุที่นักเรียนควรรู้จักมีทั้งเส้น สี รูปร่าง รูปทรง และพื้นผิว ถ้าเป็นเส้น ให้นักเรียนขีดเหมือนกับตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเส้นตรงแนวตั้งก็ขีดลากเป็นแนวดิ่ง เส้นโค้งแนวคลื่น ลักษณะเส้นโค้งแนวคลื่นเป็นแบบไหน มันจะเหมือนกับคลื่นไหมคะ อ่า ต่อไปตัวอย่างของสี คุณครูระบายสีแดง อ่า ถ้าเป็นสีเหลือง นักเรียนก็ระบายสีเหลือง รูปร่าง รูปร่างสามเหลี่ยมมีลักษณะแบบไหน เราก็วาดลงไป ต่อไปรูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลม รูปทรง ลักษณะรูปทรงจะมีความหนาหรือความลึกเพิ่มเข้ามา อ่า ลักษณะรูปทรงสี่เหลี่ยมเป็นแบบไหน มันจะเหมือนกล่องไหม รูปพีระมิด รูปทรงกลม ต่อไปเป็นพื้นผิว พื้นผิวหยาบ นักเรียนคิดว่าอะไรมีลักษณะเป็นพื้นผิวหยาบ เราก็วาดสิ่งนั้นลงไป ถ้าเป็นผิวเรียบ อะไรบ้างล่ะที่เป็นผิวเรียบ อ่ะ เราก็วาดลงไป อาจจะเป็นของใช้ผลไม้ หรือของเล่นก็ได้ ส่วนผิวแหลมคม อ่า พื้นผิวแหลมคม เราจะวาดอะไรดีล่ะ ที่มีลักษณะเป็นแหลมคม นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมด้วยนะคะ ให้ทำลงในกระดาษหรือสมุดวาดรูปก็ได้ค่ะ สรุปบทเรียนวันนี้ ทัศนธาตุคือสิ่งที่เรารับรู้ด้วยการมองเห็น ประกอบด้วยจุด เส้น สี รูปร่างรูปทรง แสงเงา พื้นผิว และพื้นที่ว่าง ในงานทัศนศิลป์เป็นการนำส่วนประกอบเหล่านี้มาจัดวาง ให้เกิดความสวยงาม แปลกตา และมีชีวิตชีวา วันนี้สวัสดีค่ะ